มันเป็นเดี๋ยวมันนั้นผู้ต้องหา
ผู้ต้องหากี่คนพี่
ผู้ต้องหาร่วมกับพวกตอนนี้ยังไม่รู้ว่า
มีมีผมมีผมมีชื่อมันอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตแว่นตา มีชื่อไหมเออ
ผมได้ได้ได้ชื่อมันแล้ว
เออ แต่คนบาดเจ็บอะมันเยอะทีนี้มันเป็นปืนลูกซองลูกซองเท่าไหร่เราได้ของกลางไหม
มันไปเสร็จก็ไม่บอกอาวุธปืนด้วยไม่บอกเลย
ไม่บอกไม่อะไรทั้งนั้นเนี่ยเรายังงมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ตีสองแล้วก็นอนตื่นหรือยังเนี่ยเรียกสารวัตรสืบมาที่ให้ไปค้นบ้านผู้ต้องหาออกหมายค้น ค้นบ้านผู้ต้องหามันไม่ทิ้งหรอกมันเนาะปืน
ผมอยากผมอยากไปค้นบ้าน
นะ เดี๋ยวขอใจเย็นๆเพราะว่าเพิ่ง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 ศาลเพิ่งอนุมัติ
ใจเย็นๆอ๋อหมายจับใช่ไหม
ใช่
หมายจับเนี่ยเรา
ไม่ใช่หมายจับเลยศาลอนุมัติขังเลย
อ๋อเหรอฮะ
คือใช้ใช้
ผมผมก็ต้องส่ง
ปากแต่ระบุให้กี้เนี่ย
สี่ปากเนาะ
นี่ บุกไอ้นี่แหละ
อ๋อ
เอามาคืนผู้การสัมภาษณ์ผมก็โอเคนะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์อยู่พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
มันจะไปทีนี้ผู้หาปฏิเสธนะรับสารภาพมันมันพอคุยกัน หมู่ที่สามตำบลสะเดาใหญ่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ เวลาประมาณสักสิบห้านาฬิกา ก็มีวัยรุ่น
ครับ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะมีเรื่องกัน แล้วทีนี้ นายกี้นะครับดวงศิลป์เนี่ยก็ใช้ปืนลูกซองยิงเข้าไปในบริเวณงานแล้วก็ถูกคนบาดเจ็บจำนวนหลายนาย
มันตัวเขายิงไปกี่นัดพี่
พยานได้ยินประมาณสองนะ
สอง
เท่าที่สอบพยานน่าจะสองนัด
เป็นลูกหวานนะ
เป็นเป็นลูกลูกปลายใช่ไหม
ลูกประจำลูกปลาย
ลูกปลายโอเคก็ถูกบาดเจ็บผู้บาดเจ็บตอนนี้นอนอ่ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขุขันธ์
เอ่อ ครับ ก็เบื้องต้นเราจับผู้ต้องหาได้สักครับผู้ต้องหาให้การยังไงพี่ เบื้องต้น
ปฏิเสธเบื้องต้นมันให้การปฏิเสธแต่ก็มีประจักษ์พยานยืนยันอยู่นะ
อืมครับตอนนี้ความคืบหน้าทางคดียังไงพี่
อืมอ่าโอเคอยากจะไปลงความคืบหน้าคือตอนนี้กำลังเร่งสืบสวนหาคน ที่เชื่อว่ามันจะมีเป็นกลุ่มอ่ะมันน่าจะมีผู้หาหลายคน
โอเค
แต่นี้ตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการสืบสวนสอบสวนหาตัวผู้ต้องหา
ครับพี่
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการนั้น
โอเค ครับ
ดูดำเนินการอยู่โอเคครับครับครับ
ครับพี่โอเคครับพี่